สวัสดีครับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวลุมพินีที่รักทุกท่านครับ และพี่น้องที่ติดตามรับชมผ่านทีวีดาวเทียมบลูสกายอยู่ทางบ้านทั่วประเทศตลอดจนพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างแดนซึ่งเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนครับสวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ก็อย่างที่อาจารย์ว่านะครับพี่น้องต่างแดนถึงอยู่เมืองไกลแต่ก็ไม่เคยทิ้งเมืองไทยล่าสุดก็มีการผ่านโลกโซเชียลมีเดียว่ามีกปปส8ประเทศเลยนะครับที่มีการแสดงภาพล่าสุดออกมาอีกแล้วเป็นที่ประจักษ์
ผมคิดว่าที่เขาจำเป็นจะต้องแสดงออกแบบนั้นเนี่ยเพราะว่ามันต้องเป็นการ ยืนยันกับพี่น้องชาวโลก เพื่อที่จะตอบโต้สิ่งที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์พยายามที่จะบิดเบือนและพยายามที่จะให้ร้ายประเทศไทยเพราะว่าวันนี้ น้องต้องเข้าใจนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเหมือนกับเป็นหน้าต่างของบ้าน ในการที่จะเปิดประตูเปิดหน้าต่างออกไปให้คนข้างนอกเห็นบ้านของเรา ในขณะเดียวกันครับถ้าหากว่าบ้านปิดหน้าต่าง เราก็อยู่ในมืดสมมุติว่าสมัยก่อน <coughs> ยังไม่มีไฟฟ้า เราต้องเปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงสว่างจากข้างนอกเข้ามาในบ้าน
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นครับประเทศของเราถ้าเราไม่เปิดประเทศเราก็อยู่เพียงลำพังอยู่ในความมืด ยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาหรือพม่าในอดีตเขาปิดประเทศเพราะฉะนั้นโลกทั้งหลายเขาก็แซงชั่นพม่า เนื่องจากว่าพม่าไม่มีการติดต่อคบค้าสมาคมกับคนข้างนอกเพราะกลัวว่ากระแสประชาธิปไตยจะหลั่งไหลเข้ามาในบ้านเมืองตัวเอง คนข้างนอกเขาก็รวมหัวกันแซงชั่นทางเศรษฐกิจพม่าในที่สุดพม่าวันนี้อยู่ไม่ได้ครับก็ต้องแง้มเปิดหน้าต่าง ในการที่จะคืนเสรีภาพให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลอย่างองซานซูจีเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์ในการที่จะเข้ามาต่อสู้ทางการเมืองจนกระทั่งได้เข้าไปนั่งใน สภาผู้แทนราษฎรในขณะนี้ตอนนี้หันมาพูดถึงบ้านเราเวลานี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศ นะครับโดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทักษิณส่งคนของตัวเองที่มีแนวคิดในการที่จะบอนไซประเทศไทยในการที่จะดิสเครดิตนะครับสร้างความอ่อนล้าให้กับประเทศไทยโดยใช้คนอย่างสุรพงษ์หรือไอ้ปึ้งหัวล้านไปเป็นเสนาบดี
ครับ
ซึ่งก็ประกาศตัวเองครับว่า ในเรื่องภาษาต่างประเทศก็ไม่มีความถนัด ไม่กล้าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเวลานักข่าวไปสอบถามเขาบอกว่า เขาไม่ได้มีพ่อเป็นฝรั่ง
แต่เขายุตำแหน่งด็อกเตอร์ไม่ใช่เหรออาจารย์
เขาอาจจะเป็นด็อกเตอร์ทางอื่นเดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์นี่ก็ต้องพิสูจน์กันหลายอย่างครับ <coughs> ผมคิดว่าความน่าเชื่อถือทางวิชาการในบ้านเราขณะนี้มันลดถอยลงไปเพราะด็อกเตอร์ที่ไม่รู้จริงนะครับ แต่ว่าพยายามที่จะหาดีกรีมาประกอบเพื่อให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือ
ครับผม
อันนี้ก็มีอยู่ไม่มากมายมีอยู่มากมายนะครับตอนนี้ประเด็นเวลานี้ ผมอยากจะให้ข้อสังเกตว่ามันมี3แนวคิด นะครับมีแนวคิดในการที่จะทำลายองค์กรทั้ง3ด้าน เพื่อที่จะเป็นการวางแผนทำลายอนาคตของชาติบ้านเมืองอย่างที่พวกนปช.หรือแกนนำคนเสื้อแดงกำลังทำนี่แหละครับทำไปพร้อมๆกันหนึ่งก็คือว่า discredit เรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ <coughs> พยายามที่จะบอกไปให้ชาวโลกเขารู้ว่าในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยหวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมไม่ได้แล้ว ใช้สองมาตรฐานในการตัดสินคดีต่างๆ พยายามที่จะ เอาข้อมูลอันเป็นเท็จนำไปเสนอกับชาวโลก ถึงขั้นพยายามที่จะดึงเอา UN เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
แทรกแซงปัญหาภายในพยายามที่จะเรียกกวักมือให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องกับภายในของเรา ก็คืออ้างว่ากระบวนการยุติธรรมในบ้านนี้เมืองนี้ พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
นี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง นี่เห็นชัดเจนครับ ใช้ความพยายามในการที่จะให้ร้ายป้ายสีกุข่าวสร้างเรื่องเท็จโยน สิ่งที่ เป็นความ ไม่ดีไม่งามให้กับกองทัพแห่งชาติเพราะว่าบ้านเมืองทุกประเทศนั้นต้องมีกองทัพไว้ปกป้องอธิปไตยบูรณภาพเหนือดินแดนของตัวเอง เวลานี้ก็ไปป้ายสีให้กองทัพให้ทหารนั้นเสียหายเหมือนกับประหนึ่งว่าเป็นพวกกระหายอำนาจเป็นพวกที่จ้องจะล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นทำลายทีเดียวสองเรื่องหนึ่งทำลายกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นความมั่นคงภายในในการที่จะสร้างความสมดุลความเสมอภาคให้เกิดขึ้นกับประชาชนคนทั้งประเทศสองทำลายกองทัพทำลายระบบของการป้องกันประเทศให้มีความให้คนต่างประเทศเข้าใจว่านี่คือต้นตอของการที่จะทำลายประชาธิปไตย ตอนนี้เมื่อนปช.เขาทำลายสององค์กรนี้แล้วเขาก็ใช้กระบอกเสียงนี่คือหน่วยงานที่3คือกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ที่มีทูตานุทูตอยู่ทั่วโลกก็เอาไอ้เจ้ากระทรวงเสนาบดีคนบ้าๆบอๆเนี่ยพูดในการให้ร้ายป้ายสีประเทศไทยเห็นหรือยังครับว่ามันสอดรับกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเขาไม่จะตั้งกปปส.เนี่ย ดีไม่ดีฝรั่งมังค่าคนต่างชาติอาจจะเชื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลนะครับว่าเวลานี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังจะถูกทำลายประชาธิปไตยด้วยกับประชาชนที่ไม่รู้คุณค่าของประชาธิปไตย
อืม
ด้วยเนื้อแท้จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำลายประชาธิปไตยโดยแท้จริงก็คือรัฐบาลภายใต้ระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์นั่นแหละ
ครับแล้วล่าสุดเขามีแผนการที่จะไปขายหน้าประเทศเราหรือไปโจมตีเราในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนี่ครับอาจารย์ก็คือว่าหลังจากที่พรรคเพื่อไทยมีมติให้ส่งสสหญิงไปองค์การรัฐสภาระหว่างประเทศเพื่อจะไปบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีที่มาที่ไปไม่ชอบในการตัดสินเรื่องประเด็นที่เขาไม่ชอบก็คือว่าประเด็นเรื่องที่มาสวแต่ปรากฏว่านะครับทางสวอีกส่วนหนึ่งที่เป็นนะครับต่อต้านระบอบทักษิณก็ไปล่วงหน้าเพื่อทำความเข้าใจให้กับ ตัวผู้นำขององค์การรัฐสภาระหว่างประเทศเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารอที่ว่าไอ้ทางสสหญิงของพรรคเพื่อไทยจะตามไปทีหลังถามก็ เป็นคำถามที่ย้อนกลับมาว่าถ้าแบบนี้สสพรรคเพื่อไทยไปก่อนนะครับแล้วเขาก็เชื่อตามนั้นถ้าเราไม่ไปสกัดกั้นนะครับสร้างความเข้าใจให้เขาเข้าใจก่อนแล้วเนี่ยโลกก็จะเข้าใจผิดเพี้ยนไปกับสิ่งที่เขาจะทำนะครับอาจารย์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ นี่แหละครับคือมหันตรายของระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์ทำลายทั้ง ภายใน ทำลายทั้งเครดิตของประเทศไทยที่อยู่นอกประเทศ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเขาซื้อสื่อมวลชนบางจำพวกที่หากเอาเงินฟาดหัวได้ในการที่จะนำเสนอข่าวคราวทั้งเรื่องการพาดหัวข่าวก็ดีการ เขียนคอลัมนิสต์วิเคราะห์การเมืองก็ดี นำไปสู่ประเด็นที่จะทำให้รัฐบาลดูน่าเชื่อถือในขณะเดียวกันก็ทำลายหรือว่าทำให้ความน่าเชื่อถือของมวลมหาประชาชนเนี่ยลดน้อยลงเพราะฉะนั้นพอสื่อไทยลงข่าวอย่างนี้สื่อเทศที่เขาไปล็อบบี้ฝรั่งไว้แล้วเนี่ยก็นำข่าวเหล่านี้ออกไปโฆษณาต่อข้างนอกเพราะฉะนั้นสำนักข่าวต่างๆเนี่ยเขามีการแลกข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันเราจะเห็นได้ว่าในบ้านเมืองของเรานะครับเราก็ฟังสำนักข่าวอะไรครับวิสนิวว่าอย่างนี้
ครับ
นะครับสำนักข่าวอัลญาซีราว่าอย่างนี้
ครับ
สำนักข่าว
CNN
CNN ว่าอย่างนี้รอยเตอร์ว่าอย่างนี้ในขณะเดียวกันครับต่างประเทศก็จะบอกว่าสำนักข่าวไทยพูดอย่างนี้
Reuters
นี่แหละครับคือวิธีการในการทำลายประเทศชาติคิดอย่างอื่นไม่ได้ครับฟันธงก็คือพวกนี้ทำลายความน่าเชื่อถือที่ชาวต่างประเทศมีต่อเครดิตของประเทศไทยด้วยการจงใจใช้ทั้งกระทรวงการต่างประเทศโดยระบบของรัฐนะเป็นเครื่องมือในการทำลาย ความน่าเชื่อถือ ในการเอาเงินเข้าหว่านซื้อสื่อบางคนบางฉบับเป็นลูกทาสแล้วก็นำเสนอข่าวคราวที่บิดเบือนภายในประเทศก็ใช้โรงเรียนนปช.ในการจะปลุกระดมให้ประชาชนหลงผิดคิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยต้องเป็นอย่างเขานอกเหนือจากนั้นครับก็ทำทุกวิถีทางครับในการจะบิดเบือนนี่ผมไปได้ภาพมานะครับทีมงานไปถ่ายภาพมาเมื่อวานนี้เองครับเห็นไหมครับท่านพี่น้องขออนุญาตช่วยปล่อยภาพอันนี้ออกมาหน่อยครับ นี่เขาไปขึ้นภาพ้
โอ
นะครับเพื่ออะไรครับในประเทศก็มอมเมา บอกว่าอยากได้แบบไหน นะครับกอไก่ซ้ายมือคนกลางเนี่ยครับที่พวกเราบอกว่าอยากจะได้นายกคนกลางนะครับนายกตามมาตรา7มันก็บอกว่าถ้าได้คนกลางก็เนี่ยไดโนเสาร์
ครับ
เต่าล้านปี แล้วก็ขอไข่คนธรรมดาเห็นไหมครับอันนี้มันเพื่อต้องการจะสื่อไปถึงอะไรครับสื่อถึงเรื่องที่มันด่าอำมาตยาธิปไตยไง
อืมครับ
มันบอกต้องคนธรรมดาถึงจะได้รถไฟหัวจรวดเห็นไหมครับเนี่ยเอาป้ายนี้ไปขึ้นที่ถนนหทัยราษฎร์นะครับอยู่ในพื้นที่รอยตะเข็บระหว่างเขตมีนบุรีกับเขตคลองสามวาเห็นไหมครับพยายามที่จะบอกว่าต้องคนธรรมดา ถึงจะได้รถไฟหัวจรวดแต่มันไม่พูดหรอกว่าไอ้ที่มาของ2 ล้านล้านเนี่ยคือโครงการที่กระทำการผิดทั้งเนื้อหาผิดทั้งกระบวนการในการออกกฎหมายแต่มันบอกว่าถ้าได้คนกลางมาเป็นผู้นำเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์ไปสื่อความหมายอย่างนี้
ครับ
ขออีกภาพหนึ่งครับมีอยู่2ภาพนะครับนี่อันนี้จะเป็นภาพเดิมอีกภาพหนึ่งครับที่บ่งบอกถึงเป็นการ ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมนะครับเป็นการบิดเบือนในเรื่องของการตัดสินคดีของศาลในคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ กฎหมายที่อนุมัติให้มีการกู้เงิน2 ล้านล้าน ขออีกภาพหนึ่งครับ <coughs> คอนโทรลครับ อันนี้อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกคำวินิจฉัยพรบ2 ล้านล้าน นะ
ครับ
นี่อันนี้ก็คือจงใจที่จะเล่นงานศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
บอกว่าปชป.คือผู้ชนะ ข้างล่างคนไทยทั้งประเทศคือผู้แพ้
อืม
เห็นไหมครับ พยายามที่จะ ปลุกระดม ให้ชาวบ้านเห็นว่า ประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศเนี่ยคือผู้แพ้
ครับ
แต่ว่าปชป.ก็คงหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือผู้ชนะ จากคำวินิจฉัยพรบ2 ล้านล้าน อันนี้อยู่ที่ปากซอยหทัยราษฎร์29ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ครับ
จึงต้องเรียนพี่น้องครับว่ากระบวนการคนทำลายชาติมันคิดทุกวันครับคิดทั้งบนดินคิดทั้งใต้ดินคิดทั้งใช้สื่อใหญ่ คิดทั้งเรื่องของท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเขามีทฤษฎีอยู่สองบอกว่าต้องดำเนินการพร้อมๆกันสองด้านหนึ่งก็คือ Air War
ครับ
สงครามทางอากาศ
ครับ
โดยใช้สื่อ สองก็คือ Land War นะครับสงครามภาคพื้นดินก็คือการใช้มวลชนการจัดตั้งมวลชนการตั้งโรงเรียนนปช.นะครับเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คำวินิจฉัยพรบ2 ล้านล้านปชป.คือผู้ชนะคนไทยทั้งประเทศคือผู้แพ้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คิดอย่างอื่นไม่ได้ครับผมถึงเรียนว่าเราไม่ได้เอาเรื่องนี้มาทะเลาะ เบาะแว้ง ทะเลาะคัดค้านกันเหมือนเด็กๆจะเอาแพ้เอาชนะกันไม่ใช่ครับแต่ว่าคนพวกนี้กำลังทำลายชาติ เราปล่อยไว้ไม่ได้ ถ้าไม่ออกมาบอกกล่าวพี่น้องไม่รวมตัวกันในการลุกขึ้นมาต่อสู้กับคนพวกนี้ในที่สุดพวกนี้มันจะเผาชาติบ้านเมืองจนหมดสิ้นครับ
คือแต่ก่อนเขาจะแยกประชาชนเป็นในส่วนของภาคส่วนของมวลชนเสื้อแดงของเขามาเป็นพวกแต่ตอนนี้เขาเหมือนจะพยายามดึงคนนะครับทั้งประเทศเป็นพวกของเขาเลย
ทั้งประเทศละใช่ครับ
ขยายกรอบเปิดกว้างขึ้นมา
และนี่ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้ทำแค่จุดสองจุดเขาต้องทำพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อจะบอกว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยคือผู้แพ้นะ
นะ
แต่ว่าปชป.คือประชาธิปัตย์เนี่ยคือผู้ชนะพยายามที่จะผลักให้ประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นศัตรูกับประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
นี่แนวคิดนี้สำคัญแล้วก็ไปพัวพันก็คือเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการตัดสินว่าการออกกฎหมายในเรื่องของพรบเงินกู้2 ล้านล้านเนี่ยนะครับ ที่ผิดต่อกระบวนการในการออกกฎหมายผิดทั้งเนื้อหาสาระแล้วก็ผิดทั้งกระบวนการเนี่ยเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ทำลายศาล มองอย่างอื่นไม่ได้ครับ
ครับแล้วล่าสุดในฝ้าของส่วนวิชาการที่เป็นฝ้าของคนเสื้อแดงนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการสัมมนานะครับของกลุ่มสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือว่าสปป.ที่ธรรมศาสตร์ส่วนหนึ่งเนื้อหาที่มีการกล่าวบนเวทีนักวิชาการสายรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับบางท่านนะครับก็คือท่านพวงทองก็บอกว่าที่ผ่านมาองค์กรอิสระเนี่ยเป็นการทำการรัฐประหารที่เลวร้ายกว่าการรัฐประหารซะอีกเพราะว่าองค์กรอิสระเป็นตัวปัญหาให้เกิดความขัดแย้งนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศไปสู่ความรุนแรง ฟังอย่างนี้แล้วอาจารย์รู้สึกว่าไงบ้าง
ผมคิดว่านี่คือความพยายามอีกขั้นตอนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงวันนี้เราพูดถึงว่าใช้นักการเมืองไปบิดเบือนข้อมูลใช้สื่อในการบิดเบือนข้อมูล <coughs> ต่อมาก็คือ ใช้นักวิชาการ ซึ่งผมก็ให้เกียรตินักวิชาการนะครับเพราะว่าบ้านเมืองนั้นถ้าไม่มีนักวิชาการจะไม่มีคนที่เป็นสมองของสังคมจะไม่มีคนที่จะวางเข็มทิศให้สังคมเดินไปสู่เส้นทางที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ตอนนี้เมื่อเขาเห็นว่านักวิชาการเนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือจากสังคมเขาก็ซื้อนักวิชาการบางคนวงเล็บขีดเส้นใต้บางคนที่ยอมขายตัวขายอุดมการณ์เอาไปเป็นพวก กับอีกพวกหนึ่งคือนักวิชาการที่ยึดทฤษฎีคอนฟ lict มองอะไรในสังคมนี้ต้องให้มันขัดแย้ง โดยเชื่อว่าความขัดแย้งจะทำให้เกิดความสมดุลทำให้เกิดความเสมอภาคทฤษฎีนี้ต้นทฤษฎีก็คือมาร์กซิสนะเป็นลัทธิของมาร์กซ์ของเลนินที่บอกว่าจะต้องใช้ conflict theory ใช้ทฤษฎีความขัดแย้งอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่เขาว่าอย่างนี้ฉันจะต้องมองเห็นต่างตอนนี้ปรากฏว่านักวิชาการประเภทนี้ก็มีอยู่ในสังคมแต่ไม่มาก